ตอนนี้มันมีองค์กร NGO ไปลากเอาต่างชาติเนี่ยเข้ามายุ่งย่ามเฮ้ยแบบเนี้ยมันเหมือนการชักศึกเข้าบ้านเลยนะ
เมื่อรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีท่าทีที่จะสนับสนุน agenda หรือวาระการทำงานของ NGO ก็ไม่รังเกียจที่จะไปทำงานร่วมกับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ก่อนหน้านี้ก็บ้ากับเรื่องคนดีไปหนุนทหาร NGO เนี่ยคุณเกิดขึ้นมาโดยการที่คุณวิพากษ์ระบบแบบนี้ระบบทหารคุณก็ไม่เอาเพราะไม่เป็นประชาธิปไตย
มันต้องเอาอะไรมาแลกพอสมควรในการอยู่ตรงเนี้ยและไม่มีวันที่จะรวยจากงานแบบนี้ได้ หรือถ้าบางคนมีใครทำแล้วรวยแบบยกสถานะทางสังคมได้อะผมไปตามด่ามัน <laughs> มันต้องมีอะไรผิดสักอย่างหนึ่งในตัวมึงอะ แปลมัน NGO ก็คือ Non Government Organization เป็นองค์กรที่ทำงานด้านการพัฒนาสังคมที่ไม่ใช่รัฐ Government เนี่ยมีหน้าที่ในการทำงานพัฒนาสังคมทั้งหมดนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยรัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้ดีที่สุดทุกอย่างครอบคลุมแก้ทุกปัญหาได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะ ประเทศอื่นเขาก็ทำไม่ได้ ดังนั้นมันก็ต้องมีองค์กรเอกชนอื่น ๆ ที่ลุกขึ้นมาช่วยรัฐอุดช่องว่างในการทำงานที่ทำไม่สำเร็จมีทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศร่ำรวยพัฒนาแล้วหรือประเทศยากจนขนาดไหนก็มีองค์กรพวกนี้อยู่
ผมเองเข้ามาเรียนมหาลัยช่วงประมาณปี 23 มันหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 แค่ 4 ปี คนเข้าเรียนมหาลัยช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีความตื่นตัวในเรื่องกิจกรรมทางสังคมเนี่ยสูงมาก มันยังมีลักษณะของกลิ่นอายที่มันได้รับอิทธิพลจาก 14 ตุลาปี 16 กับ 6 ตุลาปี 19 ทุกคนก็จะมีความคิดในเรื่องความไม่เป็นธรรมมาระดับหนึ่งแล้วในมหาลัย ก็รู้ว่าสังคมเราเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำมีคนยากคนจน มีคนถูกเอาเปรียบเนี่ยไม่น้อยในสังคมเพราะฉะนั้นคนเข้าไปเนี่ยโดยความคิดการไปทำงาน NGO ก็คือว่าต้องการที่เปลี่ยนแปลงสังคม ก็คือเราวิเคราะห์ว่าสังคมเนี่ยมันมีลักษณะของอำนาจนิยม มีทั้งเผด็จการ มีทั้งระบบทุนที่ไม่เป็นธรรม เอาเปรียบพวกคนงานเอาเปรียบเนี้ยเราก็เข้าใจอย่างนี้ เขาก็หาว่าเรารับเงินต่างชาติแล้วมาประท้วงเนี่ยมันไม่ใช่ NGO มันหลากหลายมากกว่านั้นถูกไหมฮะการเคลื่อนไหวรับเงินต่างชาติไม่ว่าที่ไหนก็รับหน่วยงานราชการก็รับแล้ว NGO ส่วนใหญ่ ก็ถูกตรวจสอบอยู่แล้วเราไม่ใช่แบบเอามาทำเพื่อทำลายคนโน้นคนนี้ไม่ใช่เราต้องการยืนหยัดในการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมหรือ2 NGO ก็อะไร มีแต่พวกประท้วงพวกหัวรุนแรงไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงฮะสิ่งสำคัญคือต้องฟังไง แล้วก็ต้องหาทางออกว่ามันจะไปทางไหน ถ้าเกิดมันมีทางออกที่ดีเขาก็ไม่ได้ขัดขวางแต่ถ้าเกิดว่าทางออกไม่ดีเขารู้สึกว่ามันเป็นผลกระทบต่อชีวิตเขาทั้งชีวิตเนี่ยเขาก็ออกมาขัดขวางมันเป็นเรื่องธรรมดามาก
หลักๆเลยก็คือมีความเชื่อว่ารับเงินต่างชาติ แปลว่าต้องรับใช้ต่างชาติ ซึ่ง ก็ไม่ได้รับใช้อะไร จริงๆต่างชาติรับใช้เรานะ ก็เราอยากทำอะไรบางอย่างอะแล้วเขาจ่ายให้เราทำ เพื่อพัฒนาสิ่งที่อยู่ในประเทศเราอะแต่ว่าคนบางคนก็จะคิดไปว่า คนที่ให้เงินต้องมี agenda ถ้าไม่มี agenda เขาไม่ให้หรอกเรื่องอะไรเขาเอาเงินมาให้อันนี้ก็คือเจ้าตัวเขาอะคนที่คิดอย่างนั้น <laughs> ส่วนตัวขี้งกไง <laughs> ส่วนตัวคือตัวเองรู้สึกว่าถ้าฉันจ่ายเมื่อไหร่ฉันต้องได้คืนแต่จริงๆคนมันไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนใช่ไหม
แขกอะมีเพื่อนแบบเยอะมากที่หาอยู่หากินและร่ำรวยมีบ้านมีที่ดินมีทุกสิ่งทุกอย่างมีรถขับจากการเป็น NGO ด่าเรื่องคาร์บอนเครดิตด่าเรื่องสิ่งแวดล้อมตัวเองนะ
อืม
ขับรถมีบ้านมีรถ 4-5 คันคืออะไร
เออมีที่เชียงใหม่
มีที่เชียงใหม่
เออเออ
แล้วก็ด่าคนเข้าเซเว่นแต่ตัวเองอ่ะสามารถเข้าถึงหมูหลุมอาหารปลอดภัยที่คนทั่วไปเขาเข้าไม่ถึงเพราะตัวเองเป็น
อืม
privilege
ใช่
แน่นอน NGO มันถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกมายาคติ คนทำงานมันก็อาจจะไปหลงนะอาจจะล้ำเส้นกูเหมือนฮีโร่กูเหมือนแบบผู้นำแบบไอ้วีรชนเอกชนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งนั้นเราปฏิเสธคือไอ้คำชื่นชมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยาพิษนะคุณเข้าใจไหม ไม่ว่าชื่นชมจากกันเองชื่นชมจากรัฐชื่นชมอะไรเงี้ยมันเลยเพี้ยนไงพอเพี้ยนปุ๊บมันก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแต่จริงๆแล้ว คุณดูมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยไม่มีใครเป็นคนดีหรอกมันมีทั้งดีไม่ดีอยู่ในตัว
เราไม่ได้แบบเป็นฮีโร่ที่แบบเสียสละ ทั้งหมดทั้งชีวิต เพื่อสังคมแต่ว่าสิ่งที่เราเสียสละคือ โอกาสในชีวิตที่จะไปทำอย่างอื่นชีวิตนี้ไม่มีอนาคตที่จะไปที่อื่นแล้ววันนี้ถ้ายิ่งชีพไปสมัครราชการเขาก็จะแบ็คลิสต์แต่ว่าระหว่างวันที่ทำแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เสียสละ ทำไปตามหน้าที่ก็ได้เงินมาแล้วถ้าไม่ทำ กูก็เลวดิวะ <laughs> กูก็ต้องทำแต่ว่าที่ตัดสินใจแรกแล้วก็คือโอเคฉันจะทิ้งโอกาสอื่นๆคิดว่าหลายคนก็เหมือนกันแต่หลายคนไม่ได้ตัดสินใจเช่นนั้นก็คือบางคนก็เข้ามาเรียนรู้หาประสบการณ์พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากแลกอนาคตอนาคตเขามีแบบอื่นเขาก็ไปหาอนาคตแบบอื่นส่วนคนที่อยู่ยาวก็คือคนที่ ตัดสินใจแลกแล้ว ปัญหาหลักๆเลยก็คืองานมันไม่เสร็จงานมันไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ในทางโครงสร้างแล้วปัญหาระยะยาวจริงๆก็คือว่า มันไม่ได้มีคนที่อยากมาทำงานตรงนี้ยาวๆเพราะว่าเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้มั่นคงจะมีสักกี่องค์กรที่รับประกันกับเด็กจบใหม่อายุ 25 สักคนหนึ่งว่า เฮ้ยคุณจะมีเงินทำงานแบบนี้ไปจนอายุ 60 จริงๆแล้วคือไม่มีเลยสำหรับทีมผมสัญญาได้แค่ว่า5 ปี 10 ปีผมคิดว่าไม่มีปัญหา แต่สมมุติ10 ปีข้างหน้าบ้านเมืองมีประชาธิปไตยนะครับ <laughs> สิ่งที่เราต่อสู้อยู่ ชนะ เรามีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ประชาชนเขียนเองเนื้อหาโอเคพอใช้ได้ เรายกเลิกกฎหมายที่จำกัดเสรีภาพการแสดงออกได้ทั้งหมดเลยไม่เหลือแล้ว เราก็ต้องไม่อยู่อะ <laughs> เราจะบากหน้าไปบอกแหล่งทุนว่าเราจะทำเรื่องนี้ต่อจะทำอะไรวะไม่มีอะไรทำแล้วก็คือเตรียมเลิกดังนั้นความมั่นคงไม่ได้มีขนาดนั้น
คือตอนนี้ที่เราต่อสู้อยู่มันยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือว่ามันต้องมีกองทุนที่ support NGO โดยตรงเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ว่าไต้หวันญี่ปุ่น หรือว่าประเทศอื่นๆที่เกิดขึ้นในเอเชียอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นปุ๊บแน่นอนคุณก็อาจจะสามารถหาแหล่งทุน ซึ่งไม่ใช่แค่สสไงมันเหมือนว่าต่อไปมันมีเงินทุน ซึ่งถ้าเกิดรัฐบาลในอนาคตอย่างเงี้ยอันนี้มั่นคง แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวคนแล้วฮะว่าถ้าเกิดคุณอยากให้ตรงนี้มันเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันก็ต้องอาจจะคิดหลายโมเดลมันยังไม่ เป็นอะไรที่ถาวร แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบต่อสู้แล้วก็ยืนหยัด แล้วมันพยายามจริงๆเนี่ยมันก็ไปได้อยู่ผมก็เห็นหลายองค์กรมันก็สู้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่าบางทีมันแรงเสียดทานเยอะนะฮะ
เอาจริงก็ต้องยอมรับนะมันไม่ได้รวยมันต้องเอาอะไรมาแลกพอสมควรในการอยู่ตรงเนี้ยและไม่มีวันที่จะรวยจากงานแบบนี้ได้หรือถ้าบางคนมีใครทำแล้วรวยแบบยกสถานะทางสังคมได้อะผมไปตามด่ามัน <laughs> มันต้องมีอะไรผิดสักอย่างหนึ่งในตัวมึงอะ